ฉันอยากขบเธอจริงๆเลยนะ
เล่นเล่นเล่นกับป้าเหมือนกับเล่นพี่เอ็ดเวิร์ดได้ไหมลูก
ฉันมันเขี้ยวเธอ
หา
เดี๋ยวป้าโยนป้าจุ้ยเข้าไปลูก
ค่อยๆ เออ ได้ไหม
เดี๋ยวป้าโยนป้าจุ้ยเข้าไป
ได้ไหม เล่นกับป้าแบบนิ่มๆได้ไหมลูก เดี๋ยวจะไปเล่นแทนพี่เอ็ดเวิร์ดให้
แล้วย่าก็คือเอามาทิ้ง
เออไม่กินเออโมโหโมโห
เออโชว์ตีโชว์ไปเลยสิโชว์ไปเลย
โมโห เฮ้ย
เออ ช่องน้ำมันแคบนะลูกแต่หนูจะเจ็บขาลูกโอ้
นี่ เอ อนี่โอ้โห
ยจะเจ็บขาลูก
นี่ชีโชว์โยคะวันนี้อยู่ที่เล่นโยคะให้ดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฉยเฉยนี่โยคะโยคะ
โอ้โหโอ้โห ดูหน้าแน่ดูหน้า
อะจึงจึงอะจึงจึง
ดูแน่กระเพื่อมทั้งตัว
อะจึงจึงเออ เออเออนี่นี่เออ
ตุยมาพอด้านเพศแน่ขดตลกเลย
เออ
เออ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 
โอ้ยขาขา
เออโอ้ต้ม
โอ
พอขี้ปุ่มเนาะ
้
เออ พุงใครน่ะห้อยเป็นมัดมัดเลยพุงใครน่ะ
จิกพุง ยกแทบไม่ขึ้น
หายใจออกไหมเมื่อกี้ลูกที่นอนบี้พุงมันเมื่อกี้หายใจออกไหม
อย่าบอกมา เฮ้อ
เชฟบดได้ลูกหนึ่งตัวท้วนน่ารักมากแต่ว่ามันดูแดงๆนะเธอเหมือนหลุยเลย พอมันน้องดูแดงๆเหมือนหลุยเลย
หลุยเคลมเหรอ
หลุยแอบตีท้ายครัว
เฮ้ยโอ้ยชุดล่อ ชุดล่อ เอ้ยแวะคอกหน่อยจ้า
แวะทางนี้จ้า
พี่ เอาอีกแล้วกุ๊กอีกแล้วกุ๊กอีกแล้ว
กุ๊กทีไรเป็นเรื่องทุกทีเลยโอ้โห แล้วเรียกบ่อยด้วยนะ
เนี่ย
จะเอากล้องกะ
ชอบ หนูเรียกพี่เบิร์ดดิ
โอ้วันนี้ไม่เห็นอ๋อไงกันเลยวันนี้ไม่เห็นกุลาเลยนู่นกุลาอยู่นู่น
อะไรอยู่นู่น เออเออพี่โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
เออพี่เอ็ดเวิ ร์ดเรียกพี่เอ็ดเวิร์ดสิลูก
เออ
ดูสิเขาไปไหนกันน่ะ
แผ่นดินสะเทือนเลยตรงกระโดดลงเมื่อกี้
ที่705 โลแล้วนะลูก แม่เวลาที่แม่ถามว่าทำไมแบบลงท้ายที่เลข0กับเลข5ตลอดเลยคะเพราะว่าเครื่องชั่งเราตัด0กับ5
อันนี้แฟนพี่เบิร์ดเหรอ พี่ไปตามพี่เบิร์ดให้หนูหน่อยสิ เออบอกพี่เบิร์ดเข้ามาในคอกเนี้ยของกินเยอะ
เอาอะไรมากินก่อนขี้ก็พ่อตักไปแล้ว
มีช้างอยู่สองเชือกด้วยนะ อุ้ยอุ้ยเมียโชว์ขนพองอุ้ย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 
ไอ้อุ้ยเดี๋ยวน้องหัวขนพองทำไมอ่ะ
อุ้ยทำขนพองใส่มีนา
เยไก่งวง
เออชิ ทำอะไรสิหนู
อ๋อหลุยมาแล้ว
เออลุยมาไอ้
แล้วมันต้องขนมาเป็นจ้านเหรอ แล้วไหล่มันทำไมเอียงข้างนึงอ่ะ
มันเป็นพยายามอย่างนี้มันเป็นท่าเกี้ยวพารา
อ๋อเกี้ยวฮาราสีเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
ว้ายไปแล้วพี่เอสพี่เอสช่วยด้วย
โอ้ย พี่เอสจ๋าอีนี่มันใหม่แล้วพี่เอส
พี่เอสบอกเฮ้ยหลุย
แล้วก็ หลุยออกไปเฮ้ย นายนี่ฉันจะเกินไปแล้วนะฉันบอกนายหลายทีแล้วนะ
ฉันอยู่กันเป็นครอบครัวเห็นไหม
อะไรไม่ทันทำอะไรเลย เดินตามเฉยๆคิดมากอ่ะ
หลุยฉันว่านายอะอม
ฮอนก่อน <laughs> น้ำผึ้งมะนาวไว้หลุย
โถ่ย มีใครสนใจอยู่เลย
เดี๋ยวหนูจะหลับโชว์เลยนะ หลับโชว์เลยลูกไปเร็ว เร็วเข้าคันไหมนะขานะขาเปียกๆนะไปเหยียบฉี่นะคันไหม
คอแห้งยัง
อย่าออกมาลูกอย่าออกมา
เดี๋ยวพี่จะเจ็บลูกพี่เจ็บไหมแล้วพี่เอาหน้าผากถูแบบนี้นะผมพี่หายหมด
อิ้ว
ต้นหญ้าก็คือเอามาโชว์แล้วก็เหยียบ
อิ้วเหยียบเลยจ้าเหยียบเลย
เฮ้ย
เปิดจะนุ่มขาตัวนะเปิดจะยุมตัวนะ
จับได้ไหมอะจับได้ไหมจับได้ไหม
จับเลย
จิ๊บจิ๊บจิ๊บเอ้ยรอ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 
<laughs> รอรอรอมีการดุกดิกตูดใส่
เออรอรอรอ
ไม่ชี้ไม่ชี้เออ
เออเอาชี้จับจุดหนูเลยเออ
เออ
เอาจับจุดหนูเลย เออหยุ่มแล้วร้อย หาอะไรได้เสริม
ดูเห็นชัดเลยนะคะว่าเหนียงกับขาก็คือเบียดสร้อยแบบมิดนะคะ <laughs> ไม่ต้องมีใครได้เห็นสร้อยนะ <laughs> เพราะว่าเหนียงข้างหน้าแล้วก็ อกนะคะเบียดสร้อยเลยมิด เขาทำอะไรกันอ่ะ หลุยไอ้เผื่อนนี่คุมเชิงตลอดเลยนะคือเหมือนเดินกันหลุยอะ
ใช่
อย่ามาใกล้ผู้หญิงของพี่
เอากุหลาบไป
เออ <laughs> ใช่ เอากุหลาบไปเออเอากุหลาบไปเลยถ้าอยากได้อะแต่ว่า
ส่งกุหลาบไป
ตัวอื่นเมียพี่
พี่ได้
ไอ้หลุยเนียน
เอาไอโฟนได้ไหม
ไอ้หลุยเนียนมาก
ว่าตด <laughs> เอาไอโฟนได้ไหมอ่ะ
อุ๊ย ใครตดนะเธอ
เฉย ตดนิดเดียว
คันขนอย
เออจะคันจะคันอ่ะคันฟัน
เสียงดังมากเลยจ้างร้านเหรอ
น้องฟังอยู่หรือเปล่า
ใบบุญก็เสียงดีอะ
จะเป็นเจ้าป่าเลย
โอ้พอบุญ
โอ้เสียงดังมาก
ห้องแต่ห้องว่ะ
แล้วแม่ใส่
ใช่ใช่ แต่แม่ก็ไม่ได้สนใจนะแสดงว่าไม่ใช่แสนชัย
ไม่มีของกินจ้ะ ไม่สนใจเพราะมีของกินถามแล้วแม่เสียงใครอะ
มีแม่ใบตอง
อะไรอย่าลูกฮะทำไมนะคะทำไมนะคะ
แม่แส
ทำไมนะคะ
เออ
โฟมันได้เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อน
เอาได้เอาได้อยู่
นี่กะผมเลยหลุดหมดอากาขวดอีกอะคืดขาดคือขาดนะกับผม ผมจุกหายหมดแล้วลูกเอ้ย
สใส หนูจะเติบใหญ่เป็นช้างแสน
25 26 นะคะแม่น้องโชว์ตัวอีกทีหนึ่งในเดือนมกราคมส่งท้ายสัปดาห์สุดท้ายนะคะของเดือนมกราคมในวันที่ 25 และ 26 มกราคมนะคะใครที่อยากมาชมน้องมีนาสามารถมาจองตั๋วได้เลยนะคะที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยที่แจ้งเจ้าหน้าที่ของเราบัตรเข้าชมน้องมีนานะคะเป็นบัตรเดียวกันกับที่ชมช้างในห้องเรียนของช้างเลยค่ะสำหรับชาวไทยท่านละ100 บาทนะคะ100 บาทนี้รวมค่ารถบริการแล้วนะคะรวมค่าชมช้างอาบน้ำชมห้องเรียนของช้างชมน้องมีนาชมพี่ทุอยู่ใน100 บาททั้งหมดเลยนะคะแต่ว่า สำหรับน้องมีนาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนที่ซื้อตั๋วเลยนะคะว่าชมน้องมีนาด้วยนะคะแล้วเขาก็จะเอาตรายางปั๊มที่บัตรเข้าชมให้นะคะว่าชมน้องมีนาด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ปั๊มตรายางแม่จะขึ้นรถตู้เข้ามาข้างในไม่ได้นะจ๊ะ มาแล้วเหรอ
อุ๊ยไม่เข้าอ่ะเอ็ดเวิร์ดไม่เข้าหาน้องเลยอ่ะ
เอเวิร์ดบอกว่าฉันรู้ทันจ้า เอเวิร์ดบอกฉันรู้ทันพวกเธอแล้วยายชะนีแก่เอ้ยฉันไม่หลงกลพวกเธอหรอกต้อนหน้าต้อนหลังอยู่นั่นละกินนมก่อน
กินนมช็อกโกแลต
อ๋อกินนมช็อกโกแลตก่อนเหรอ
นมช็อกโกแลตก่อน คอแห้ง
โอ้คอแห้งเลยใช่ไหมลูกวิ่งเยอะเกินแล้วก็คอแห้งไม่ใช่นะ
กรีด
ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเข้าไปเกาะในคอเยอะ
เดี๋ยวกรีดเสร็จเดี๋ยว
โอ้นี่กินนานนะจ๊ะถ้าอยู่ในนี้จะกินนานแต่ถ้าออกไปที่บริเวณจุดโชว์ตัวก็จะกินแป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลา
ห่วงเล่นห่วงเล่น
ห่วงเล่นห่วงโชว์ตัว
ห่วงไม่ได้โชว์แม่
ดูหางแล้วนะฮะขอ หางเหมือนแม่ป่ะนั่นนะทรงหางปลาสองข้าง
โอ้หางสื่อแก๊กแก๊ก โอ้ยเหมือนมีสมาธิกับการกินนะ
ใช่นิ่งเชียว
ทุกทีหางจะปัดแกว่งนะตอนนี้หาง ตรงเดียวเลย
ง่วงหรือเปล่าไม่ขยับอะไรสักอย่างแล้วง่วง ยังจ้ะ
ไปขอยืมไก่ลุงบินมาก่อนไหม
<laughs> ตัวนั้นเหรอ
เออ
ดูว่าจะได้ไหมใช่ไหม
ว่าจะหล่อหรือเปล่าว่าจะหล่อสู้พี่เอ็ดได้ไหม
ผมดำนะตัวนั้น
เออ
ไม่น่าได้
ตอนนี้ที่ตูบนะไข่ตรงนั้นก็ไปหมดแล้วเหรอ
ไข่ยังอยู่ไหม
ใครอยู่ครบ
เหรอ
แต่ว่าใต้กระท่อมใต้ ก็
ก็มีอีกอันหนึ่ง
ก่อน
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งออกก่อน10 ฟอง
อ๋อแต่เหลือตัวเดียว
เน่าไปหมดเลยเหลือฟองเดียวแล้วออกแล้ว
เออเอ้ย
ก็เลยบอกว่าโอ้พ่อถ้ารู้งี้เอาไปทอดก่อนเนาะ 10 ฟองกันหนาเน่าหมด
ไปดูซิไปดูซิ
เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้าง
เฮ้ยจริง
อะไรมันไม่มีเชื้อขนาดนั้นเลยก้า
ไปกินรสสตรอเบอรี่
มีเชื้ออยู่ออกได้อยู่ฟองเดียวอ่ะฮะ หรือว่ามันหนาวเกินมันกกไม่สำเร็จเหรอ
อร่อย
อ๋อเปลี่ยนไปกินรสสตรอเบอรี่เหรอคะ
อร่อยรสสตรอเบอรี่ค่ะ เอ๋ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงออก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 อ่ะ
ได้ยินเสียงกุ๊กไก่
ไม่ใช่เสียงพี่เอ๊ะอ่ะ พี่เอ๊ะอยู่ตรงนั้น พี่เอเวอร์ เอาหลุยไหมลูก เฮ้ยอะไร
ลุยไหมจ๊ะ
เอาหลุยไหมจ้าลูก
ลุยไหมเดี๋ยวป้าต้อนให้
เฉยไม่เอาหลุยไหมอ่ะ อุ้ยเหมือนหลับใน
น้องมีนา น้องมีนาอะไรกับพี่ไหมจ๊ะ
เฮ้ยไม่หยอกอ่ะ
ลองดูสิจ้าลุยเธอทำไมไม่เข้าไปล่ะไปสิ
เอาไหมแต่มีนามองอยู่นะ หรือมองเอ็ดเวิร์ด
มองผ่านข้ามไปที่เอ็ดเวิร์ดแล้วไปจ้ะ ไปลองดูซิเธอ
ไม่เอาโอ้ยไม่มองเลยไม่สนใจเลย
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย
เฉย ไม่ยอ
น้องมีนาไม่สนใจพี่เลย
ม ไม่เอาหนูไม่ เอาพี่อ่ะ หนูจะเอาพี่เอเวอร์
พอๆเนี่ย
ไม่สนใจเลยฮะ
ไม่สนใจเลยสักอย่างไม่ปลายตามอง
เออเหมือนแบบ
โถ่เอ้ย
ไม่มีตัวตน
โถ่เอ้ย รู้สึกเหมือนเป็นธาตุอากาศ ลักษณะมันตดชนิดหนึ่ง น้องมีนาก็เห็นพี่เป็นแค่ตดแล้วนะ อะไรเนี่ย
เหม็นเหรอไม่ใช่ เหม็นหน้าออกไป <laughs> ฉันไม่มองเธอนะคะ
โถ่เอ้ยพี่ออกจะลายเท่ขนาดนี้
ว่าพี่ห่างไม่